ชายแดนด้านตะวันตกของกัมพูชากลับมาอยู่ในภาวะเปราะบางอีกครั้ง หลังจากความตึงเครียดกับไทยปะทุขึ้นอย่างกระทันหัน กองกำลังไทยซึ่งมีความพร้อมด้านยุทโธปกรณ์และระบบควบคุมพื้นที่ล้ำสมัย ได้เข้าควบคุมจุดยุทธศาสตร์สำคัญหลายแห่งที่เคยเป็นพื้นที่พิพาทมายาวนาน ไม่ว่าจะเป็นบริเวณบ้านงา พื้นที่สูง นมจักกะ ไปจนถึงแนวป่ารอบปราสาทตากาย ซึ่งมีความสำคัญทั้งในทางยุทธศาสตร์และประวัติศาสตร์ เหตุการณ์ดังกล่าวมิได้เป็นเพียงข่าวลือภาพถ่ายที่บันทึกโดยประชาชนในพื้นที่ เผยให้เห็นการชูธงชาติไทยเหนือฐานดินแดนที่เคยอยู่ในการควบคุมของฝ่ายกัมพูชา โดยมีรถหุ้มเกราะและกำลังพลติดอาวุธประจำการอย่างแน่นหนา ภาพทั้งหมดถูกส่งต่ออย่างรวดเร็ว ผ่านเครือข่ายสื่อสังคมออนไลน์ทำให้ประชาชนชาวกัมพูชาเริ่มตั้งคำถามต่อการปกป้องอธิปไตยของรัฐ อย่างไรก็ตามปฏิกิริยาจากรัฐบาลกัมพูชากลับยิ่งสร้างความสงสัย เมื่อโฆษกรัฐบาลออกแถลงการว่า ภาพเหล่านั้นเป็นเพียงข้อมูลปลอมที่สร้างขึ้นโดยฝ่ายต่อต้าน ด้วยเทคโนโลยีเลียนแบบหรือซอฟต์แวร์ตกแต่งภาพ ทั้งยังกล่าวหาว่าเป็นแผนบิดเบือนของกลุ่มก่อกวนจากภายนอก ซึ่งมีเป้าหมายจะทำลายเสถียรภาพของประเทศคำชี้แจงดังกล่าวกลับกลายเป็นเชื้อไฟที่จุดชนวนความไม่พอใจในหมู่ประชาชนจำนวนมาก แทนที่จะทำให้สถานการณ์สงบลง กลับยิ่งกระตุ้นให้เกิดการตรวจสอบข้อเท็จจริงในโลกออนไลน์ ผู้คนจำนวนมากใช้เครือข่ายเสมือนเพื่อเปรียบเทียบภาพจากหลายแหล่งข้อมูล และพบความสอดคล้องในรายละเอียดที่ปฏิเสธไม่ได้ ประชาชนเริ่มรู้สึกว่าตนเองมิใช่เพียงผู้ถูกปกครอง แต่กำลังถูกหลอกลวงจากผู้มีอำนาจ การที่รัฐบาลไม่ยอมรับความจริง กลับผลักภาระให้ประชาชนต้องทนต่อความสูญเสียอย่างไร้เสียงตอบรับ จุดนี้เองที่ทำให้ความเชื่อมั่นในผู้นำเริ่มสั่นคลอนอย่างเห็นได้ชัด ในยุคที่ข้อมูลเดินทางเร็วกว่าแถลงการราชการ การปฏิเสธข้อเท็จจริงโดยไร้หลักฐาน ย่อมกลายเป็นการดูหมิ่นสติปัญญาของประชาชนโดยตรง บรรยากาศของความตึงเครียดที่ชายแดน จึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของการทหารอีกต่อไป หากแต่ลุกลามเข้าสู่ สนามรบทางความเชื่อมั่นที่อาจทำให้รัฐบาลต้องเผชิญกับแรงสั่นสะเทือนจากภายใน มากกว่าศัตรูจากนอกประเทศ ในขณะที่เสียงปฏิเสธจากรัฐบาลยังดังกึกก้องในสื่อทางการ ประชาชนชาวกัมพูชากลับเริ่มหันไปใช้เครื่องมือที่รัฐเคยสร้างไว้เป็นเกราะป้องกันตนเอง นั่นคือกฎหมายอาญามาตรา 440 ซึ่งระบุชัดเจนว่าผู้นำที่ปล่อยให้ดินแดนของชาติหลุดไปอยู่ในมือของต่างชาติ จะต้องรับผิดในฐานะทรยศต่อแผ่นดิน กฎหมายข้อนี้เดิมทีถูกบัญญัติเพื่อใช้ข่มขู่ฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง แต่เมื่อสถานการณ์ชายแดนกลายเป็นภาพที่ปฏิเสธไม่ได้ มาตรานี้จึงกลายเป็นดาบสองคมที่กำลังหันกลับมาเล่นงานผู้ออกกฎหมายเสียเอง ฝ่ายค้าน นักกฎหมาย และภาคประชาสังคมต่างพร้อมใจกันอ้างอิงมาตรา 440 เพื่อชี้ให้เห็นว่าหากนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารสูงสุด ปล่อยให้หมู่บ้านนมจักกะ หรือบริเวณปราสาทตากายหลุดจากการควบคุม โดยไม่สามารถชี้แจงหรือฟื้นฟูอธิปไตยได้ พวกเขาก็ย่อมเข้าข่ายผู้กระทำผิดตามกฎหมายของตนเอง กระแสในโลกออนไลน์ไม่เพียงแต่ร่วมวิเคราะห์ข้อกฎหมายอย่างละเอียด หากแต่ยังยกระดับไปสู่การรวบรวมหลักฐาน ภาพถ่ายจากดาวเทียม การระบุตำแหน่งทางยุทธศาสตร์ และคำให้สัมภาษณ์ของชาวบ้านในพื้นที่ เพื่อประกอบการฟ้องร้องอย่างเป็นทางการ เสียงเรียกร้องไม่ได้เกิดจากอารมณ์โกรธเกรี้ยว แต่เป็นการอ้างอิงอย่างเป็นระบบ โดยมีหลักฐานและข้อความทางกฎหมายเป็นแนวทางชี้นำจึงยิ่งทำให้รัฐบาลไม่สามารถปฏิเสธได้ ด้วยการกล่าวหาว่าเป็นข่าวลวงหรือการบิดเบือน ผลกระทบที่เกิดขึ้น จึงไม่ใช่เพียงความอึดอัดทางการเมือง แต่ลึกซึ้งถึงระดับความชอบธรรมของรัฐและผู้นำ จุดยืนที่เคยมั่นคงกลับเริ่มสั่นคลอน เมื่อประชาชนมิใช่แค่ผู้รับฟัง หากแต่กลายเป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย ที่รัฐเองก็ไม่อาจหลีกเลี่ยง นี่ไม่ใช่การก่อม็อบ หรือการลุกฮืออย่างไร้ทิศทาง หากแต่เป็นการยื่นกระจกสะท้อนกลับด้วยกฎหมายที่ผู้นำเองเป็นผู้บัญญัติ และอาจเป็นผู้รับผลกรรมตามถ้อยคำในมาตราเดียวกันนั้น เมื่อสื่อทางการไม่สามารถตอบคำถามของสังคมได้ ช่องทางออนไลน์จึงกลายเป็นเวทีหลักในการแสวงหาความจริง แพลตฟอร์มอย่าง TikTok Facebook และ Telegram กลายเป็นพื้นที่เปิด ที่ประชาชนสามารถตั้งคำถามวิพากษ์และเชื่อมโยงข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ได้อย่างเสรี ปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในกัมพูชายุคก่อน คือการที่ ผู้มีอิทธิพลในโลกออนไลน์ หรืออินฟลูเอนเซอร์ซึ่งเคยเน้นเนื้อหาบันเทิง กลับหันมาสนใจประเด็นการเมืองอย่างตรงไปตรงมา พวกเขาถ่ายทอดสดวิเคราะห์มาตรา 440 วิจารณ์ความล้มเหลวของรัฐบาล และเรียกร้องให้ตระกูลผู้นำลงจากอำนาจ ความพยายามของฝ่ายรัฐในการจับกลุ่ม หรือจำกัดการเข้าถึงของอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ยิ่งกลับกลายเป็นตัวเร่งให้กระแสต่อต้านขยายวงกว้าง ประชาชนไม่เพียงรับรู้ความจริง แต่เริ่มตั้งคำถามต่ออำนาจ และตั้งหลักการใหม่ว่า ข้อมูลคืออาวุธ รัฐบาลกัมพูชาซึ่งเคยชนะด้วยการควบคุมข้อมูลข่าวสารในอดีต บัดนี้ต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง ในสนามรบแห่งความเชื่อมั่น ที่เทคโนโลยีสื่อสารสมัยใหม่ได้เปลี่ยนสมดุลอำนาจไปโดยสิ้นเชิง เมื่อความไม่มั่นคงในกัมพูชาเนี่ยเริ่มก่อตัวอย่างชัดเจน ประเทศเพื่อนบ้านต่างแสดงปฏิกิริยาอย่างรอบคอบและเฉียบขาด เวียดนามและลาว แม้จะได้ผลประโยชน์ระยะสั้นจากการเปิดเส้นทางลำเลียงสินค้าให้กัมพูชา แต่กลับไม่แสดงท่าทีสนับสนุนฝ่ายใดอย่างชัดเจน การไม่เลือกข้างในห่วงวิกฤต กลายเป็นยุทธศาสตร์ที่สะท้อนถึงความตระหนักในผลประโยชน์ระยะยาว เวียดนามรู้ดีว่า หากแสดงออกว่าเอียงข้างกัมพูชาในสถานการณ์ที่ไทยได้เปรียบ จะเท่ากับการสูญเสียพันธมิตรการค้าอันดับต้นๆในภูมิภาค ข้อมูลล่าสุดระบุว่า รายได้จากการค้าชายแดนระหว่างเวียดนามกับไทย มีมูลค่าสูงกว่ากับกัมพูชาหลายเท่าตัว ดังนั้นความสัมพันธ์กับไทยจึงไม่อาจเสี่ยงถูกบั่นทอน ในขณะเดียวกันการใช้เครื่องบินไร้คนขับลาดตระเวนชายแดนตลอดทั้งวันทั้งคืน โดยทั้งเวียดนามและลาวมิใช่เพียงเพื่อป้องกันการลักลอบสินค้า หรือควบคุมผู้อพยพ แต่ยังเป็นสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนว่าเรารู้ทุกความเคลื่อนไหว และเราจะไม่ปล่อยให้พื้นที่เราเป็นทางผ่านของความไร้เสถียรภาพ บรรยากาศในสื่อออนไลน์ของเวียดนามและลาวก็เป็นอีกภาพสะท้อนที่ชัดเจน ผู้ใช้งานจำนวนมากแสดงความสงสัยต่อเจตนาของรัฐบาลกัมพูชา โดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพรมแดน ความสัมพันธ์กับจีน และการเคลื่อนไหวของกลุ่มต่อต้าน ที่สำคัญกระแสสาธารณะในทั้งสองประเทศ ยังมีแนวโน้มเห็นใจท่าทีของไทยมากกว่า อาจเพราะประสบการณ์ในอดีตที่ไม่ราบรื่นกับผู้นำกัมพูชา หรือเพราะรู้สึกว่าไทยดำเนินการอย่างมั่นคง และอยู่บนหลักของอธิปไตยที่ชัดเจน ในขณะที่ไทยสามารถคงเสถียรภาพภายในรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และดำเนินกลยุทธ์อย่างเป็นระบบ กัมพูชากลับพบว่าตนเองถูกโดดเดี่ยวมากขึ้นทุกวัน ไม่มีการรับรองจากพันธมิตร ไม่มีท่าทีหนุนหลังจากประเทศใกล้เคียง และแม้แต่เสียงในโลกออนไลน์ก็เริ่มตั้งคำถามต่อท่าทีของรัฐบาลตนเอง ความแตกต่างเชิงยุทธศาสตร์นี้ไม่เพียงสะท้อนในระดับผู้นำแต่ยังปรากฏในระดับประชาชน เส้นแบ่งระหว่างประเทศที่ควบคุมเกมได้กับประเทศที่กำลังสูญเสียความน่าเชื่อถือ จึงชัดเจนกว่าที่เคยเป็น สถานการณ์ที่ชายแดนด้านตะวันตกกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสมดุลภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคอินโดจีน ไม่เพียงแต่การควบคุมพื้นที่ โดยกองทัพไทยจะประสบผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม หากแต่ยังส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศกัมพูชาในระดับที่ไม่อาจย้อนคืน รัฐบาลไทยตัดสินใจปิดด่านการค้าสำคัญระหว่างสองประเทศ หลังเกิดกรณีพิพาทเรื่องอธิปไตยบริเวณชายแดน การตัดสินใจดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นอย่างเฉียบพลัน หากแต่เป็นผลมาจากการวิเคราะห์สถานการณ์เชิงยุทธศาสตร์อย่างรอบด้าน โดยมีเป้าหมายเพื่อลดความเสี่ยงจากการลักลอบค้าอาวุธ สิ่งของต้องห้าม และการเคลื่อนไหวของกลุ่มติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายในพื้นที่ขัดแย้ง การปิดด่านดังกล่าวส่งผลกระทบในทันทีต่อเกษตรกรและผู้ส่งออกของกัมพูชา โดยเฉพาะในจังหวัดที่ต้องพึ่งพาตลาดไทยเป็นหลัก ข้าวเปลือกจำนวนมหาศาลถูกทิ้งรอขายอยู่ในลานตาก กลายเป็นกองภูเขาสีซีดที่เน่าเสียตามฤดูกาล ความพยายามของพ่อค้าแม่ค้าท้องถิ่นในการหาตลาดรอง จึงจำเป็นต้องหันไปพึ่งเส้นทางอ้อมผ่านประเทศเวียดนามและลาว ซึ่งหมายถึงต้นทุนขนส่งที่เพิ่มขึ้นหลายเท่า สิ่งที่เคยถูกขนจากไร่ไปยังชายแดนในเวลาไม่กี่ชั่วโมง บัดนี้ต้องใช้เวลาหลายวันผ่านภูมิประเทศที่ไม่เอื้ออำนวย ค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิง ภาษีทางผ่าน และค่าจอดตรวจเอกสาร ล้วนบั่นทอนผลกำไรในทุกขั้นตอน กำไรที่เคยเพียงพอสำหรับเลี้ยงดูครอบครัว กลับกลายเป็นความสูญเสียสะสม บริษัทส่งออกหลายแห่งในกัมพูชา เริ่มทยอยปิดกิจการ บางแห่งถึงขั้นเทของลงบ่อทำลายด้วยตนเอง เพราะไม่สามารถเก็บรักษาได้นาน สภาพเศรษฐกิจที่เคยเปราะบางอยู่แล้ว ยิ่งย่ำแย่ลงในอัตราเร่ง ขณะเดียวกัน รัฐบาลกัมพูชากลับไม่มีแถลงการใด ๆ ที่ชัดเจนต่อประชาชน นอกจากถ้อยคำคลุมเครือว่าสถานการณ์อยู่ภายใต้การควบคุม และจะไม่มีความสูญเสียใดที่เกินกว่าที่รัฐจะแก้ไขได้ แต่เมื่อภาพนาข้าวที่เน่าเสีย และโรงงานที่ปิดประตูปรากฏเต็มหน้าฟีดของผู้ใช้ โทรศัพท์มือถือ ความไว้วางใจต่อคำสัญญาก็เริ่มพังทลายในเวทีนานาชาติ ความเงียบของผู้นำกัมพูชาเนี่ยถูกตีความว่าเป็นสัญญาณของการยอมจำนนทางยุทธศาสตร์ รัฐบาลที่เคยประกาศว่ารักษาอธิปไตยได้อย่างมั่นคง กลับไม่สามารถปกป้องเส้นทางค้าหลักที่เชื่อมประเทศกับเพื่อนบ้านได้ แม้จะมีพยายามเปิดช่องทางทางการทูตกับไทย แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนท่าทีของกรุงเทพที่ยืนกรานว่าปัญหาชายแดนต้องได้รับการเคลียร์ก่อน การค้าจะกลับมาเหมือนเดิม สถานการณ์นี้ยิ่งตอกย้ำว่ากัมพูชากำลังอยู่ในจุดที่อ่อนแอที่สุด ทั้งในเชิงทหารและเศรษฐกิจ ประเทศที่เคยโอหังในการประกาศว่ารักษาอธิปไตยเหนือทุกตารางนิ้ว บัดนี้ต้องอ้อนวอนขอผ่านสินค้าทางชายแดนผู้อื่น ต้องพึ่งเส้นทางที่เคยปฏิเสธในเวทีเจรจา และที่สำคัญ ต้องรับฟังเงื่อนไขจากประเทศที่ตนเคยกล่าวหาอย่างเปิดเผยในอดีต ภาพลักษณ์ของกัมพูชาจึงเปลี่ยนไปในสายตานานาชาติ จากประเทศที่มีจุดยืนชัดเจนในเรื่องจู่แฉน กลายเป็นรัฐที่ไม่สามารถป้องกันเส้นทางขนส่ง ไม่สามารถควบคุมการกระจายอาหาร และไม่สามารถอธิบายความเงียบของรัฐบาลต่อประชาชนของตนได้ ในมิติของกำลังทหารไทย สามารถรักษาพื้นที่ยุทธศาสตร์ได้อย่างมั่นคง โดยไม่จำเป็นต้องเปิดฉากปะทะ หรือใช้กองกำลังขนาดใหญ่ เพียงแค่การวางกำลังเฉพาะจุด การใช้ระบบเรดาร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว และการลาดตระเวนร่วมระหว่างหน่วยพิเศษกับตำรวจชายแดน ก็เพียงพอในการควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเบ็ดเสร็จ หน่วยข่าวกรองของไทยยังสามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวของกลุ่มอิทธิพลในพื้นที่ใกล้ชายแดนกัมพูชาได้อย่างแม่นยำ โดยมีการใช้เครือข่ายเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อน และเครื่องบินลาดตระเวนความสูงปานกลางที่ติดตั้งกล้องซูมความละเอียดสูง ส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ไปยังศูนย์วิเคราะห์กลางที่ชายแดนด้านอีสานตอนล่าง นอกจากนั้นการประสานงานระหว่างกองบัญชาการป้องกันชายแดนภาคตะวันออกกับกองทัพภาคที่ 1 ยังทำให้การตอบสนองต่อสถานการณ์ในทุกระดับเป็นไปอย่างรวดเร็ว และมีเอกภาพ เมื่อสถานการณ์ด้านทหารมั่นคง และด้านเศรษฐกิจของคู่กรณีเริ่มถดถอย ความได้เปรียบจึงตกอยู่ในมือของไทยโดยสมบูรณ์ โดยไม่ต้องใช้กำลังในการรุกราน แต่ใช้การบีบทางยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจ ควบคู่กันอย่างชาญฉลาด ในขณะเดียวกันประชาชนกัมพูชา เริ่มรู้สึกว่าตนเองถูกทิ้งให้อยู่ในภาวะล่มสลาย โดยปราศจากคำอธิบาย ภาพของรัฐที่เคยแสดงความแข็งแกร่งในเวทีระหว่างประเทศ กลับกลายเป็นภาพของรัฐที่เงียบงัน ท่ามกลางเสียงโอดครวญของเกษตรกรพนักงานโรงงานและแรงงานภาคขนส่ง การวิเคราะห์เชิงลึกจากนักวิชาการในภูมิภาคระบุชัดว่าหากกัมพูชาไม่สามารถสร้างช่องทางการเจรจาใหม่ หรือฟื้นฟูศักยภาพในการจัดการเศรษฐกิจภายในระยะเวลาอันใกล้ อาจเกิดการแตกชั้นภายในระหว่างกลุ่มผู้นำระดับสูงกับภาคประชาชน และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างในระยะยาว เสียงวิจารณ์ในประเทศก็เริ่มเข้มข้นขึ้น แม้จะยังไม่ถึงระดับปะทะกันตรงๆ แต่การแสดงออกผ่านโซเชียลมีเดีย การรวมกลุ่มทางความคิดเห็น และการตั้งคำถามต่อมาตรการรัฐ กลายเป็นคลื่นความไม่พอใจที่รอจังหวะระเบิด ทั้งหมดนี้สะท้อนชัดว่าประเทศที่ไร้เสถียรภาพภายใน ย่อมเป็นเหยื่อง่ายของการโจมตีทางยุทธศาสตร์ โดยไม่ต้องใช้อาวุธใด ๆ เพียงแค่ควบคุมเส้นทาง ควบคุมเศรษฐกิจ และปล่อยให้ความผิดพลาดของรัฐสะสมจนลุกลามเป็นวิกฤต กัมพูชาในวันนี้จึงไม่ใช่ประเทศที่แพ้ในสงครามภายนอก แต่กำลังล้มจากแรงสั่นสะเทือนภายในของตนเอง ความขัดแย้งระหว่างกัมพูชากับไทย ที่เริ่มต้นจากประเด็นชายแดน กลับกลายเป็นสนามทดสอบแนวคิดเชิงยุทธศาสตร์ของทั้งภูมิภาค ขณะที่หลายฝ่ายยังติดอยู่กับภาพการปะทะกันของทหาร หรือการสู้รบโดยใช้อาวุธในความเป็นจริง ไทยสามารถเอาชนะได้ทั้งในเชิงพื้นที่ การทูตและเศรษฐกิจ โดยไม่จำเป็นต้องยิงแม้แต่นัดเดียว กองทัพไทยใช้วิธีวางกำลังอย่างมีเป้าหมาย เสริมด้วยข้อมูลข่าวกรองที่แม่นยำ การประสานกำลังกับฝ่ายตำรวจชายแดน และการใช้อากาศยานไร้คนขับลาดตระเวนอย่างต่อเนื่องทำให้สามารถควบคุมพื้นที่พิพาทได้อย่างมั่นคง โดยไม่มีความจำเป็นต้องยกระดับเป็นสงครามเปิด อีกด้านหนึ่ง ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามและลาว เลือกดำเนินยุทธศาสตร์ด้วยความสุขุม รอบคอบและเฉียบขาด พวกเขาไม่รีบเลือกข้าง ไม่รีบแทรกแซง แต่เฝ้าสังเกตการณ์และควบคุมผลประโยชน์อย่างเงียบๆ เวียดนามเข้าใจว่าความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับไทยมีมูลค่าสูงเกินกว่าจะแลกด้วยการสนับสนุนที่ไม่คุ้มค่า ในขณะเดียวกัน ลาวซึ่งอยู่ตรงกลางระหว่างคู่ขัดแย้งสองฝ่าย ก็มุ่งเน้นไปที่การรักษาเสถียรภาพภายใน และควบคุมชายแดนอย่างเข้มงวด เพื่อไม่ให้ตนเองตกเป็นทางผ่านของวิกฤต การใช้เครื่องบินไร้คนขับของทั้งสองประเทศ ไม่ใช่เพียงเพื่อการข่าวกรอง หากยังเป็นสัญญาณทางการเมืองว่าเราเฝ้าดูอยู่ และเราจะไม่ปล่อยให้พื้นที่เราถูกใช้เป็นเครื่องมือของใคร เมื่อเทียบกับกัมพูชา กลับกลายเป็นว่าทุกย่างก้าวของรัฐบาลพนมเปญเต็มไปด้วยความลังเล และขาดหลักการเชิงยุทธศาสตร์ที่ชัดเจน ผู้นำถูกครอบงำด้วยวาทกรรมชาตินิยมแบบสุดโต่ง ปล่อยให้กระแสอารมณ์ของกลุ่มชนบางฝ่าย ดึงนโยบายไปในทิศทางที่สวนทางกับผลประโยชน์ของรัฐ การปฏิเสธภาพหลักฐานจากชายแดน การบิดเบือนข้อมูลในสื่อทางการ การเพิกเฉยต่อปัญหาเศรษฐกิจ และการปล่อยให้ประชาชนตัดขาดจากความจริง ล้วนเป็นการตัดเส้นเลือดสำคัญของรัฐทีละเส้น สิ่งที่น่าตระหนักคือความเสียหายที่เกิดขึ้นกับกัมพูชาไม่ได้เกิดจากการรุกรานจากภายนอก แต่เป็นผลจากการขาดความสามารถในการประเมินสถานการณ์อย่างเป็นระบบ และความไม่กล้ายอมรับความจริง โลกยุคใหม่ ไม่ใช่ยุคของผู้นำที่กล้าเห่าดังที่สุด หรือประเทศที่เรียกร้องเสียงดังที่สุด หากแต่เป็นยุคของประเทศที่เข้าใจบริบท เข้าใจเกม และเข้าใจตนเอง เมื่อทุกประเทศในภูมิภาคต่างเดินเกมตามผลประโยชน์สูงสุดของตนเอง กัมพูชากลับเล่นเกมด้วยความหวังว่าจะมีมิตรแท้มาช่วยเหลือในยามคับขัน แต่ในเวทีภูมิรัฐศาสตร์ ไม่มีมิตรแท้ ไม่มีศัตรูถาวร มีเพียงผลประโยชน์ที่เปลี่ยนตามสถานการณ์ และประเทศที่ไม่เข้าใจความจริงข้อนี้ ก็ย่อมถูกทิ้งให้อยู่กลางสนามรบ โดยไม่มีใครหยิบยื่นเชือกให้แม้แต่เส้นเดียว ประเทศที่อ่อนแอไม่ใช่ประเทศที่ยากจน หรือมีทรัพยากรน้อย หากคือประเทศที่ คิดว่าตนเองแข็งแกร่งเกินความเป็นจริง และไม่ฟังเสียงเตือนจากทั้งภายในและภายนอก บทเรียนในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่สำหรับกัมพูชาเท่านั้น หากแต่เป็นสัญญาณเตือนแก่ทุกประเทศในภูมิภาค ว่าในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การคิดช้าหรือคิดผิดเพียงครั้งเดียว อาจทำให้รัฐทั้งรัฐล่มสลายได้ โดยไม่ต้องมีการทำสงครามใดเลย หากจะมีสิ่งใดที่กัมพูชาสามารถส่งต่อเป็นมรดกทางยุทธศาสตร์ได้ในตอนนี้ ก็คงเป็นความผิดพลาดที่ไม่อาจย้อนคืน และบทเรียนราคาแพงที่สังคมโลกจะนำไปศึกษาต่อ เมื่อภัยคุกคามในอนาคตจะมาในรูปแบบสงครามข้อมูล สงครามเศรษฐกิจ และสงครามการตีความในเวทีนานาชาติ ประเทศใดที่ยังเชื่อว่าความแข็งแกร่งมีแต่ในกองทัพ จะไม่ต่างจากช้างที่หลับตาเดินในป่า และลืมไปว่ากับดักนั้นอยู่ใต้เท้า การชนะสงครามในยุคนี้อาจไม่ต้องมีปืน อาจไม่ต้องมีเครื่องบินหรือรถถัง แต่อาจต้องการแค่ความเข้าใจ ความอดทน และความยืดหยุ่นทางยุทธศาสตร์ บทเรียนที่พนมเปญต้องเผชิญในวันนี้ จึงไม่ใช่แค่การสูญเสียดินแดน ไม่ใช่แค่ข้าวเน่าในนาข้าว หรือโรงงานที่ปิดตัวลง หากแต่คือการสูญเสียความเชื่อมั่นจากประชาชนของตนเอง และนั่นคือสิ่งที่ไม่มีอาวุธชนิดใดในโลกสามารถซื้อกลับคืนมาได้